สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพามาไต่เห็ดนะพี่น้อง เป็นเทื่อแรกของปีหกเจ็ดมาไต่เห็ดนะ พี่น้องเพราะว่า เห็ดบ่ทันออกเนาะฝนบ่ค่อยดี อ่ามื้อนี้เลยพามาไต่เห็ดนะคะเนาะ ไปพี่น้องไปลุ้นนำกันสิได้บ่ ครับพี่น้อง มาพอแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่จ้า ดอกสวยๆเลยพี่น้อง เนี่ย สองดอกนะจ๊ะเนาะ อืม โอ้มันมาแล้วพี่น้องมันมาแล้วเฮา สองดอกนะจ๊ะเนาะ มาตั้งพี่อีกพี่น้องมีอีก ยังมีอีกนะคะ นี่ อีกสองดอกนะคะ อีกดอกหนึ่งจ้า นี่สองดอกพี่น้องมองนี่ได้สี่ดอกแล้วนะจ๊ะเนาะ แหกหมานของเฮามือนี้เนาะ อันนี้เป็นเห็ดขาวนะพี่น้อง ดอกงามๆเลย เห็ดขาวก็ดอกงามคักเลยค่ะ พี่น้องเห็ดปวก ขาเหี่ยวๆปวกขาใหญ่ๆ นี่สามดอกพี่น้อง งามๆเลย นี่ก็เกิดน้อยแต่เนาะ เห็ดระโงกพี่น้องดอกนึง ระโงกน้อย หนึ่งดอกพี่น้อง เห็ดหน้าขาว ดอกสวยเลยเห็ดขาวพี่น้อง กำลังจุ่มๆ เห็ดขาวพี่น้องหลายแต่เห็ดขาวเนาะ งูก็ออกหลายมือแล้วแต่พอได้เห็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วค่ะ เห็ดหน้าขาวพี่น้อง นี่กำลังออกไม่เป็นกี้กียังสิแกงแซ่บแซ่บเลยพี่น้อง ละโงกอีกดอกนึงพี่น้อง นี่ดอกงามๆเลย นี่มีดอกเดียวแต่ จ้า จะเก็บเห็ดขาวอยู่ พี่น้อง อืม อืมพี่น้องดอกมันจังงามๆเลย เกิดไหมนะคะบ่ถือฝนก็ดอกงาม ดอกงามๆเลยพี่น้อง เก็บเป็นแถวเลย พี่น้องแนมเห็นบ่คุณ ขาวออกหลากเลย ไปเก็บต่อ หนึ่ง กำลังกีกีนะพี่น้อง เก็บต่อ นี่ตั้งพี่ เห็นบ่ค่ะ ขาวกำลังเกิดเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานมาเก็บบ่ค่อยมีเห็ดขาวนะ มีเห็ดขาวหลายเนาะ ดอกงามๆเลย ต้องได้คุกเขาเก็บพี่น้อง อยู่ใต้ต้นไม้ งามๆเลยพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง สะออนเห็ดขาว หลายคักอีเละ กระเด็นไปใส่ละ เห็ดขาวจ้ะ ดอกสวยๆ เอาละงกหน่อยดอกนึงพี่น้อง บานๆ ดอกนึงพี่น้อง ดอกงาม จ้าเอ๋ ดอกงามๆเลย เห็ดหน้าขาว อีกดอกนึงค่ะพี่ สองดอก ไข่ระงกหน่อย เหลืองหนึ่งพี่น้อง สวยๆเลยจ้ะ เห็ดขาวสองดอก เห็ดขาวพี่น้องดอกนี้มันเอาไปให้กีก็คือกิน โทรศัพท์เปิดแฟลชไม่ได้เลยพี่น้องมันก็เลยเป็นมืดๆใส่ไฟฉายเอาอย่างเดียวเลย สองดอก หนึ่งดอก พี่น้อง ห่อเห็ดปวกดอกหนึ่ง อืมพี่น้องเบิ่งขา โอ้ดอกงามค่ะดอกเห็ดปวกพี่น้อง อืม คือมีหน่อยแท้เนาะคือบ่ออกหลายๆนี่ ดอกเดียวเอาละ ดอกใหญ่เลย ดอกใหญ่ๆเติงเลิงเติงเลิง สองดอก พ่อเห็ดระโงกพี่น้อง พ่อจากตอนลงตอนแรกเราก็หายไปเลยนะ กำลังมาพ่ออีกนะคะเนาะ เห็ดแต่เห็ดขาวกำลังพ่อเห็ดระโงกอีกจ้ะ ดอกสวยๆ ใกล้สิแจ้งแล้วพี่น้อง มากันตั้งแต่ตีสี่เนาะ หาเก็บเห็ดไต่เห็ด ใกล้สิแจ้งแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวก็จะได้เมื่อแล้วนะคะเนาะ หาไปอีกจักหน่อยก่อนนะคะพี่น้องแล้วก็จะได้เมื่อแล้วจ้ะ หนึ่งดอก สองดอก ไทยเห็ดขาว เอาพี่น้อง มาสรุปผลงานของเฮาเห็ดระโงกก็ได้สั้นนี่แหละนะคะอันนี้ก็หลายแต่จะเป็นเห็ดขาวนะคะเนาะ มานำทีมงานก็ได้
เห็ดปวกแซ่บ
หลายอยู่เห็ดปวกก็เป็นเป็นทรงงามๆแต่เป็นตาเกิดอยู่ด้วยพี่น้องแต่ว่าหัน บ่ค่อยเห็นเนาะดอกงามๆกันอยู่นี่ ไปสี่ดอก ผลงานเฮามื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่นะคะ
พอได้ป่นได้แกง
พอได้ปนเก็บเห็ดแรกของปีนะคะ พี่น้องฝนบ่ค่อยดี ปีนี้นะคะเก็บเห็ดหลายแห้งนะ อาจารย์ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่องนาวาแฟมิลี่ให้น้ำจ้า สวัสดีค่ะ
ก็งวดแรก